สวัสดีค่ะทุกคนนี่เพื่อนๆ นะคะ เช้านี้ที่เยอรมันนะคะอุ้ย ก็ เป็นหิมะแรกที่ปุยเห็นนะคะแต่เพื่อนๆที่ เยอรมันคงจะเห็นหลายรอบแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ เพราะว่าปุยก็เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยได้1อาทิตย์นะคะก็ วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะทุกคนนี่ หิมะก็ ปกคลุมนะคะทุกคน พี่ไม้บอกว่าโอ้ยต้อง ไป อุ้ยนี่ค่ะดูหิมะร่วง ต้องไปกวาดทางเดินนะคะทุกคน หนาว นี่สวยงามเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่นะคะทุกคนนี่เห็นไหม ปกคลุมไปด้วยหิมะ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนสายๆจะ ละลายหรือเปล่าเนาะน่าจะ ละลายอยู่หรือไม่ก็อาจจะตกไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศ นะคะ ที่เยอรมัน ตอนนี้ก็ ตี 5กว่าๆยังไม่6 โมงนะคะทุกคน ก็ได้มีโอกาสได้ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะทุกคนนี่ บางคนก็ยังไม่ตื่นนะคะบางคนก็ ไปทำงานแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่บ้านนี้ติดโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะคะเขา ประหยัดไฟนะคะทุกคน <laughs> นี่ค่ะ นะคะอันนี้ก็เป็นนู่นนะคะเป็นต้นไม้ เป็นต้น แอปเปิลกับต้น ลูกพลัมนะคะลูก นั่น ต้นอะไรจำไม่ได้นะคะทุกคน นี่เวลา ต้นไม้ที่แบบใบไม้ร่วงหมดแล้วเนาะแล้วก็ หิมะเขาตกมาประปรายก็จะดูสวยงามนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะนี่เห็นไหมนี่ นะคะ ระเบียงบ้านนะคะ ก็ได้เล่นหิมะ <laughs> นี่เห็นไหม แบบนี้เลย นะคะทุกคนนี่ บรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเช้านี้ที่เยอรมันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน